สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้แม่ครัว จะจ่ายตลาดกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศในตลาดสุรินทร์แล้วก็ไปจ่ายตลาดกันนะคะ วันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ซีวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสุรินทร์นะคะ เราจะมาหา ของไป ต้มจืดนะคะเพื่อนสิ ก็จ่ายตลาดเหมือนเดิมนะคะแม่ครัวนะคะ ก็หากับข้าวไปรอลูกๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ฟักไหมวันนี้นะคะ เมื่อหลายวันเราเห็นฟักนะเพื่อนสีว่าวันนี้เราจะมีไหม ฟักนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะได้ไหม วันนี้เรามาเย็นไม่รู้จะเหลือหรือเปล่านะคะ ย้อนแสงนะคะ แปลงเป็นกองแล้วนะ อ๋อนะคะ ได้เราเราเห็นแล้วนะ เราเห็นแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูแฟงนะคะแฟง ยี่สิบบาทนะคะ มีมะระไหม มะหมด เราได้ฟักแล้วนะเพื่อนเอ้ยเราแฟง อันนี้ไม่สวยเลยยาย
อันนี้ก็อันนี้มันเหมือนมี นี่มันมีตรงมีตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะปาดไปก็ไม่เห็นข้างใน
อืม
พี่จะเอาอันนี้ จ้า
เอออันนั้นแหละ เราได้แล้วนะคะแฟงนะเพื่อนก็เอาไปต้มจืดนะคะสองลูก ฝากก่อนรถอยู่ตรงนี้แหละ
จ้า
เราได้แล้วนะคะซื้อแฟงฟักแฟงแล้วเราไปต่อนะเพื่อนเราจะได้อะไรไปหามะระด้วย ไม่มีมะระเลยยาย โอ้ ขายดีแท้วันนี้ มันจะได้ไหมเนี่ย หามะระนะเพื่อน ได้แฟงแล้วหามะระนะคะไปต้มจืด มีมะระไหม ไม่มีใช่ไหม ไปดูก่อนนะคะ ไม่มีไม่มี
นู่นมันแรกมีพี่
ตรงนั้นเหรอ เหี่ยวหรือเปล่าเนี่ย มาละค่ะทำไมมันเหี่ยว ทำไมมันเหี่ยวเท่า ไม่ยาย ไม่ค่อยสดเลย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะได้อะไรไหม มะละเหี่ยวอันนั้นเดี๋ยวไปดูร้านส่งว่าเป็นไงบ้างนะ ร้าน ครับ ยายเรียนไหมครับ กันค่ะหามะละก่อน เดี๋ยวไปหามะละนะเพื่อน
ก๋วยจั๊บ
เดี๋ยวหาผักแกงจืดเราซื้อหมูไปเหลืออยู่เมื่อวานนะเพื่อน ก็คงจะมีกระเทียม
ห้าเรือสามห้าค่ะ
อืม
ลดราคาจ้าผักหวานมีปลาทูมีค่ะ สี่ห้าเรือสามห้าค่ะ ห้าเรือสามห้า
มีมะโอ้นี่ไงมะละ ค่ะ เราถึงร้านมะละแล้วเพื่อนๆ กิโลยี่สิบห้าเหรอคะ มันเหลืองหรือเปล่า อ่ะพี่ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะลูก ซื้อมะละแล้วก็ขึ้นช่ายนะเพื่อน ไม่โทษนะคะโทษโทษ ไปต่อนะเพื่อน ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะ
เอียงแล้วเด้อ ลมเอียง
ได้ขึ้นช่ายแล้วเดี๋ยวก็ผักชีนะเพื่อน
ก็ตัดให้เม็ด
ผักชี นี่บรรยากาศตลาดนะคะ ถุงเท่าไหร่กันนี่ ถุงละสิบห้าบาทค่ะ เงินไม่พอ เงินไม่พอ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะคือ ลูกชิ้นสามสิบห้า ได้ขนม ชิ้นสี่สิบ ไม่ใช่นะ ผักชีเหรอ
สิบบาทจ้า
สิบบาท
ผักชีบ้านจากบ้าน
แต่ยังไม่เอาเดี๋ยวของเก็บก่อนเดี๋ยวมาใหม่
พี่พี่อุดหนุนปลาทูหน่อย
อืมเขาเห็ดแกงจืดมันนี่ แกงจืด ไปดูรากผักชีนะ
เอาอะไรคุณหมู
สวัสดีค่ะ จะไปหาต้นหอมผักชีนะเพื่อน ฝั่งนู้นนะคะ สตรอเบอรี่น่าทานมากเลยค่ะคือ ถังยี่สิบบาทลูกโตๆเลย เอาค่ะแกง ค่ะตลาดร้านเพื่อนซีก็ไปซื้อผักนะคะก็ได้แล้วเหลือผักชี ผักชีไปรากผักชีไปตำนะ ไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ชีผักชี สิบบาท ผักชี
ค่ะ รากเยอะค่ะกำหนึ่งมันได้เยอะ ทำมัดใหญ่
สิบบาทเลย
จ้าสิบบาท สวยค่ะ
อันไหนดี อันไหนรากดี
ขอบคุณค่ะ
เราได้แล้วนะเพื่อนแต่เราก็คงจะกลับนะก็ได้ ผักเครื่อง อาหารแกงจืดนะก็ได้แล้วมีแฟงแล้วก็มีมะระ ผักชี ขึ้นช่ายขึ้นช่ายผักชีก็ไปโขลกใส่ นี้นะคะโอ้ย ผักชีอยู่ตรงนี้เลยสวยๆเดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ยายได้ของหนู โอเคนะเพื่อนซีเราก็ได้ของครบแล้วนะอันนี้เป็นของแกงจืดแม่ครัวตัวยุ่ง <laughs> ก็ได้แล้วนะคะ ก็เอาไปไว้ให้ลูกเขาทำนะคะ เมนูแกงจืดนะคะวันนี้ไม่เอาปลา ก็
มามามาปลาวันนี้ปลาตะโก
นี่ค่ะ บ่อยายหนูแกงจืดดูวันนี้
ปลานี่ไม่มีหัวเลี้ยงได้ไง
อ่า เดี๋ยวนะพี่ วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศในตลาดนะคะก็ไปซื้อของได้ของแกงจืดนะคะแม่ครัวตัวยุ่งก็ได้ผักซื้อผักอย่างเดียวนะคะก็ถึงเวลาสมควรนะคะพี่ฟีก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆสีทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยเพื่อนซีวันที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา นะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ